เอาเลยพ่อ
ครับผมสวัสดีครับ ผมพอสิมพี่ฟันเพชรครับ อยู่บ้านนาเรื่องบ้านเลขที่ 20 หมู่ 9 อำเภอนาเยีย จังหวัด Ubon Ratchathani เบอร์โทรศัพท์ 0820 758593
ปลูกยังไงล่ะพ่อ
ปลูกบักพริกบ่เคยงามปานจักเทื่อ เฮาก็มาพ่อของดี
มาพ้อของดี <laughs>
โดยบังเอิญ <coughs> พ่อแบบ เพิ่นอยากซอยคือจังใดแล้วก็บ่ฮู้แต่ว่ามาใส่แล้วมันเกินคาดอีหลีนะครับ
ใส่แล้วเกินคาด
ฉีดปุ๊บดอกจักมาแต่ไสแตกผุขึ้น
ดอกงามเนาะพ่อเนาะ
โอ้หน่วย สังเกตบางหน่วยแล้วมันสิตรงบ่ใครมีก้นหอย ปลูกซุปีนี่ เวลาเก็บนี่มันสิเลือกที่บ่เอาเลยก้นหอยตัวแก่ก็บ่เอานะ
อ๋อ เขาสิเลือกเอา
ตัวนี้มันหลดตึงหลด งามนะ
ลำต้นมันสวยเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ต้นแข็งแรง
ลำต้นมันแข็งแรงเพราะว่า เม็ดมันก็จะบ่ให้หลุดมันจะให้บ่ให้ร่วงมันจะให้ขั้วมันเหนียว ดอกมันก็จะเนี่ยมันบ่ค่อยอันนี้เนาะเขย่านี่ มันจะเหนียวนี่
สิวางไหนเนาะมันได้ใส่แล้วมันก็ได้ผลอีหลี ขอบคุณฝากผ่านไปหาด็อกเตอร์ด้วย เยี่ยมจริงๆ
ผลิตของดี
ผลิตภัณฑ์ของดร.
ผลิตภัณฑ์ของด็อกเตอร์เยี่ยมจริงๆครับ
กรเนาะ
ใช้ RD 2551เนี่ยมันเห็นทันตาเลยใช่ไหม
ครับผมครับผม
มันเห็นความแตกต่างยังไงบ้างกับจากใช้กับไม่ใช้เนี่ย
แตกต่างบ่พ่อ
จากเมื่อก่อน
แตกต่างมาก
ที่ไม่ได้ใช้เป็นไง
อยู่ซื่อๆ
อยู่ซื่อๆบ่ได้รับหยังเลยได้กิน
เออ
วางปีใหม่มาฉีดอยู่ในบ้านที่ให้ป้าพริกขวด
เออ เออ
สร้างเอาเองมื้อนี้ขวดหนึงมันแตกแล้วเพิ่นว่า
อืม
จะว่ายังสิเลี้ยวแห้งจังว่า
ใบหยิกๆงอๆก็ขึ้นผู้ขึ้นมา
มันหายบ่พ่อใบหยิกใบหย่อ
มันก็ ว่าง่ายๆมันมีส่วนโอ้หลายเติบบ่มันบ่ว่าสิเก่งแต่ปุ๋ยบ่แม่นต้องตัวนี้เสริมนะ
อืม
นั่นบักแข้งต้นนั้น บ่มีดอก พ่นใส่2-3เทื่อดอกสิโพดเป็นผู้ๆขึ้นดอกจังว่าเอา จังว่าโอ้ เก่งของเราอีดี
ลวกแค่นั้นนะ
เฮาฉีดบำรุงดินนำเด้อพ่อ
ใจอยู่
ฉีดไปบำรุงดิน
ก็เห็นขี้กระเดียนไตจังว่าเอามันมาจังได๋ขี้กระเดียนจักเพิ่นมาแต่ไสว่าซั่นเนาะ
มันเฮ็ดให้ ดินมันดีมันจะให้ดินมันร่วนซุย
ถ้าเราใช้ตัวนี้มันบำรุงดินเสร็จปุ๊บมันไม่มีสารเคมีใช่ไหมไส้เดือนมันก็จะมา
อืม
ไส้เดือนมา มันเป็นการบ่งบอกว่าดินเรามันดี ดินเรามันดีมันปลอดสารพิษ
แต่ก่อนมันมีบ่พ่อ
ครับ
<laughs> นั่นแหละ
ไส้เดือน
บ่เคยเห็น
งาน
หมดแนวที่ว่าได้บาด
ตอนแต่ก่อนมันมีปัญหาหยังอยู่บ่ล่ะพ่อ
ควร งามอ่ะดิ
มันมีเพลี้ยมีหนอนมีแมลงมารบกวนบ่
เออจะ
อยากเอาบ่อยู่แตหนอน ม่วนก็บ่ปานใด
เดี๋ยวถ้ามีก็ฉีดมันถี่ขึ้นมาสัก 3วัน
ฉีดถี่ขึ้น3มื้อ5 มื้อ
เป็น 3 วันสักครั้งหนึ่งอะไรเงี้ย
อ๋อ
ค่ะโอ้เดี๋ยวต้นมันก็สวยนี่เนาะโอ้เนี่ย
มันอันนั้น
เนี่ย
คันเสียดเพิ่มก็คือความหมาย มัน สิล่มมันสิหยังนะครับที่ว่า
มันดกแห้งบ่
อืม
เดี๋ยวสิพ่อ
ต้นมันก็ จะเป็นไงลำต้นอะไรมันก็ดีเนาะ
ครับผมครับ
มันแตกยอดเลยเนาะ
มันสูง
ครับ
ดู
บ่อยากฉีด เพิ่มวันขึ้นเพราะว่าพริกมันดกเกิน
มันสิเอาบ่อยู่นะนี่หลักมันขึ้นเบิ่งเอานี่ พี่นาต้องเฮ็ดหลักให้ยาวนะ
เออ
เพราะว่าลูกมันดกเกิน
มันเอาบ่อยู่ มันรับน้ำหนักบ่ได้นะ หมายความว่า มันสิแอนไปเลยนะเสียทรงไปเลยนะ
อ๋อลูกมันดกเกิน
ครับ
แตกยอดได้สวยพุ่มมันเนาะพ่อเนาะ จักไรค่ะพ่อ
แต่หน้ายังงาม
นี่ประมาณไร่ ผมสิไร่ครึ่งอยู่บ่
ไร่กับ2ไร่เนาะ
สองไหล
พริกพันธุ์หยังบ่พ่อ
สตาร์ฮอต
อัตตาฮอต
สตาร์ฮอต
แต่เออ
อัตตาฮอต
คนพวกฮอดมันอันนี้ดอก
นี่ที่ละ
เนี่ย
คันมันอันนั้นว่าเบิ่งที่ละหน่วยมัน
ไปจ่อจ่อ ปาดหน่วยคือดวกคักแก
<laughs>
มันดกเนี่ย
จากวันที่หนึ่ง
ค่ะ
เฉียดวันที่หนึ่งท่านว่าจำมือได้เลย
เออ
ฉีด RD 2551นี่บ่พ่อ
ครับผม
มันก็เดือนหนึ่ง
ฉีดวันที่1ธันวาเพิ่งเริ่มเนาะ
ตะกี้จักไปอยู่ไสยังว่า
<laughs> คนหาบ่เจอบ่ RD นี่จักอยู่ไส
พี่นานี่ท่าเลยว่าต้องปลูกให้ห่างกว่านี้
มันถี่เกินนะพ่อ
ใช่ใช่ใช่
ใส่รักให้สูง
เออ
ติดต่อไปเรื่อยยังหยอดมันยังงามยังอยู่นี่
มันจะดก แกะเนี่ยตลอดแล้วพ่อดอกมันจะบ่อันนี้เลยนี่มันจะบ่หล่นง่าย มันน้ำหนัก
ว่าจะมาเฮ็ดโคกหน้ามันสิบ่ได้เฮ็ดเด้อบักพริกบ่ไหวไผสิกล้าเอาถิ่มเนาะ ต้องไปเฮ็ดบังไม้พุ่นไปเอาเฮ็ดแปลงลุ่มพุ่น
อันนี้พ่อฉีดพ่นอาทิตย์ละจักเทื่อ
ที่แรกกัน ฉีดวันที่หนึ่งแล้วก็มาฉีดวันที่สี่ที่ห้าเนี่ยล่ะ
อ๋อ
บาดนี้มันเห็นมันเลี้ยวแล้วก็เลยหยุดฉีด
มันห่างมันอันนี้มันดกเกิน
มัน
หล่มที่นั่นมันจะหล่ม
ยามันอันนั้นเอาบ่อยู่
รากต้นมันแข็งแรงแล้วมันแข็งแรงอยู่มันจะดก
ปีหน้าก่อนเดี๋ยวเอาให้สูงเลยปีหน้า
ดกมากเลยเนาะ
ปั๊บไปเบิ่งหม่องโซถิ่ม
เก็บ
หม่องเขาบอกให้ไถถิ่ม เอ้า
พริกกันแล้วพ่อ
ถือไว้
เก็บจักหัวตัวนี้
ว่าเก็บมานี่
แล้วต้นทุนบ่พ่อ
โอ้ยว่ามันหลายเติมแล้ว
หลายแล้ว
หลายเติบ แล้วต้นทุน
อ้าวเจ้าของสวนเดินเลย
นี่ผู้ใดก็อยากเบิ่งตัวนี้ล่ะเบิ่งสิเอาเป็นจัง จากว่าสิไถถิ่มนะ
หรือว่าสิป้าถิ่มคือ
ว่าสิปาถิ่มเอาได้บ่เพิ่นว่า
ของพ่อสิปลาทุเรียนสิบ่น้ำท่วมบ่
เหลือง มีก่อนก็เหลือแต่ลำต้นนะ ป้าถิ่ม
บักเขือบักแข้งตัดเงาถิ่ม หดน้ำเป็นอาทิตย์ก็อยู่ซื่อๆเอาตัวนี้ใส่บ่พออาทิตย์แตกขึ้นเลยจังว่าเอา บักเขืออยู่หัวหน้านั่น จังว่าโอ้มันโผดจังว่า
สองไร่นี่
บ่ถึงบ่ถึงบ่ถึง ไม่ถึง ที่ล่ะ พ่อใหญ่เพ่งมาเกี่ยวหญ้าตัด มาเกี่ยว หญ้าท่วมจักเฮ็ดหยัง
อืม
บานกับคันมันกูไถทีมแล้วเพิ่นว่าผู้ขี่รถผ่าน
อ๋อ
มาเบิ่งสติบานมันคนละเรื่อง มันสิทันม่อนนี่จักหน่อย
ต่างกัน อันนี้บ่
ปลูกพร้อมกันแต่ว่า
ตัวนี้มัน
สิปาถิ่มแล้วนะ
อ๋อ
อ๋อ
ก็พอดีสีตัวนี้เขาแล้วก็
ล็อกนี่
มันก็เริ่มขึ้นที่แล้วก็เริ่มฟื้นโต
อืม
อืม
อ๋ออันนี้เมื่อก่อนยังไม่ได้ใช้ใช่ไหม
ได้ยาดี
ครับ
แต่ก่อนบ่ได้ใส่
อันนี้เขาจะทิ้งไปแล้วที่จะไถทิ้ง
อ๋อเตรียมไปถ่ายทิ้งแล้ว
หญ้ามัน
หญ้ามันขึ้นเยอะไง
หญ้า
อ๋อ
หญ้ามันหลายหญ้าท่วม
ท่วม
อืม
ปลูกก่อนปลูกตัวนี้ไปพุ่น
อ๋อ
แต่ว่าเฮ็ดหุ่นมาตั้งพุ่นตั้งพี่
โอ้ผิดกันเลยนะคนละเรื่องเลย
<laughs> คนละเรื่องยังว่า
อันนี้แป้งนี่จะ ไถทิมแล้ววันนี้มาเจอ RD 2551
เฮ้ยเอาออกแน่บาด
ฉีด เดี๋ยวพุ่นเขายังไม่ได้อยู่
บ่
ฉีดเขาก็ได้ฝืนเนี่ยล็อกนี้เนี่ย
อืม
ล็อกนี่เบิดเลยเนี่ย
อ๋อมันเจอ
ตอนนี้มันออกจากของ ICU แล้วพ่อ
มันคนกับ ICU เนาะ
ICU นี่ออกแล้วเนี่ย
อืม
สวยงามเลยเนี่ย
จนหัวขวนยังว่าเขากายทาง โอ้ยเพิ่นว่า
ไถทิมบ่
หมามันแตกเบิ่งที่ละกำลังแตกแค่ว่า
อืม
นี่สิประมาณ4เทื่อ
อืม
4หรือ4เทื่อนี่ล่ะ
สวยแล้วก็แตก
อืม
เพราะว่าเลี้ยงเบิ่งมันก็เลี้ยงเพิ่นนะ
อืม
บาดเพิ่นพวกซื้อไปก็ว่าเบิ่งถามเบิ่งของเจ้าม่วนนั่น ว่าสิไถถิ่มเป็นจังไดเพิ่นว่า งามแล้วบ่ไปเบิ่งเด้อบาดเพิ่นจนได้บอกนะ
ปากต่อปาก
<laughs> เพิ่นก็ซื้อไปนำคือกัน
เออ
งามเลย
ปากต่อปากเนาะเนี่ยมันเห็นผลทันตาความแตกต่างมันจะมี
โอ้
ให้เห็นเลย
งามก็งามไปปีมีราคาก็ได้เงินแล้ว
อืม
ผมดกแห้งวันนี้ผมจะหล่มเลย
อืมมันดก
ดก
ก็จังซั่นนะก็จังซั่นนะ
ดกเนาะ
ค่ะที่เก็บออกนี่ก็สปีดเพิ่นเลยนะหยอดตอนนี้ เก็บหน่วยมันก็ถูกแล้ว
จะไปจุดตรงที่ห้อง
ยามมื้อเช้ามันเป็นตะเบิงหน่วยมันกับแสงตะเวนยามมื้อเช้าโอ้ยเหลี่ยม
แม่น งาม
เหลี่ยมเลย
เงาเนาะใบ
ยอบยอบเนี่ย
อืม
อะใบพริกอะพ่อมันจะโดนแสงตอนเช้าอะ
มันเหลี่ยม
ใบพริกมันจะเปิด
เพราะว่าได้เก็บออกมาเนาะใหม่
เก็บเมื่อวานนี่แหล้ว
อ๋อเก็บลูกไปแล้ว
คือความหมายมันซุ่มขี้ลายนะมันเลยได้หน่อย
เก็บส่งตลาดว่า
อืม
บัดตัวนี้มันสิเพิ่มมันจังสิได้เพิ่มจำนวนนะ
รุ่นสองรุ่นนี่ที่ม่วน
อืม เพราะมันจะออกหลายรุ่น
คันได้สีด
ที่แดงจะเป็นหน่วยงามมันน่ะ
มาจัก2 เดือนมันโอ้ยมันก็เฮาก็ได้เดือนเดียวเนาะ
ค่ะ
สุดยอดสุดยอดจริงๆ
เดี๋ยวมาอยู่ด้วยหนู เดี๋ยวเพื่อ
โอ้
ชาวเกษตรกรกำลังชมอยู่ว่าเพื่อสนใจมาดูสวนซื้อพริก บอกที่อยู่กับพร้อมเบอร์โทรอีกสักรอบหนึ่งพ่อ
ครับเบอร์ติดต่อสอบถามก็คือ
สวนพ่อ
0820758593 ในวงเล็บพ่อกุ้งเอื้อนง่ายๆครับสวนพ่อกุ้ง
สวนพ่อกุ้งเนาะพ่อเนาะ
เลียทางบรรหิราชไปโนนงามนี่แหละครับ
แล้วใช้ เมื่อก่อนนี้ที่ยังไม่ได้ใช้เป็นไง
มันก็เตี้ยๆที่ละมัน
ต้นบ่สูงบ่พ่อ
ต้นไม่สูง
ก็ไม่สูงใช่ไหม
เพราะว่าดินลักษณะดินส่วนมากเป็นดินทราย
อืม
อันนี้ไม่เกี่ยวกับดินแล้วถ้าใช้ตัวนี้ไม่เกี่ยวกันแล้ว
ไม่เกี่ยวกับปุ๋ยใช่ไหมพ่อ
พอมาใช้ตัวนี้ปุ๊บนี่
ใช้ตัวนี้
มันผิดกับเมื่อก่อนเลยใช่ไหม
ครับผม
เออต้นมันก็สูงขึ้น
ครับ ต้นสูงขึ้น
ดอกเป็นไงดอก
หน่วยข้าวโพดไว้
พอใจ
ดอก สุดยอด
เออ ดอกให้
ขั่วมันก็บ่ ร่วงง่ายเนาะพ่อเนาะมันจะเหนียว
ให้ผลผลิตเป็นเมล็ดสวยเนาะ อ่า
ครับเม็ดสวย
เม็ดสวย
หายากกันที่เป็นก้นหอยนี่
อ่า
อ๋อ
ทุกปีบริษัทนี่เป็นก้นหอยเยอะ
อ๋อมันจะกดไว้
เวลาเก็บนี่สีแดงจังคือ
อืม
แบบว่าเขาบ่เก็บให้นะ
อ
อ๋อื
ม
ตลาดเขาบ่เอา
เขาเลือก
ตัวนี้วันบ่เห็นเลยแล้วก้นหอย
อืมอันนี้บ่ก้นหอยบ่มี
บ่มี
อืม
แต่ตอนนี้แบบเมล็ดตรงหมดเลย
เพื่อ
ครับผม
โอ้เป็นนิ้วมือเลยเนาะโอ้โหดกมาก
เพื่อชาวกสวนสนใจพริกนะคะมาซื้อได้สวนพ่อกุ้งเนาะค่ะ
อืม ครับ
<laughs> สวนพ่อกุ้งบ้าน
เออมันไม่มีสารเคมี
บ่มีสารเคมีปลอด
ปลอดสาร
ปลอดสารพิษเนาะ
สารพิษ บ่เป็นอันตราย
เออ อืม
ต่อสิ่งแวดล้อม
อืม
คนสวนก็หน้าตาดี <laughs> คนสวนก็หล่อ
คนสวนก็ปลอดภัยใช้แล้วปลอดภัย
คนสวนก็ปลอดภัยเป็น
ไม่ต้องปิดปากปิดจมูก
บ่ต้องปิดปากปิดจมูกค่ะ
นะ
เผื่อใครสนใจ RD อีกเบอร์หนึ่งเนาะจ้ะติดต่อได้เบอร์ติ๊กนะคะ 0898261219 ค่ะ
ครับ
อีกเบอร์หนึ่งเผื่อสนใจ RD เนาะเผื่อโทรถามคุยกัน
อ่า
ค่ะ
บ่ได้ตัวบ่ได้จ้างเว้าพ่อแม่นติ
บ่ได้ตัวบ่ได้จ้างเว้าเด้อนะพอมาเบิ่งสวน
นี่พูดด้วยความจริงใจเลยเนาะ
พอสวน จริง
ครับ
พูดความจริง
ใจมาสวนพ่อกุ้งก็ได้ค่ะเพื่อไผสนใจพริก
เออมาดูก็ได้เนาะ
นั่นเรื่องเริ่มใส่หลายแล้วล่ะนั่นเรื่อง
อืม
ค่ะ
เอาไปว่ามันสิเป็นโลแล้วบ่
อืม
ค่อยไปทีละ3ขวด4ขวดเมื่อก่อนนี่ก็4ขวด
เพื่อสนใจพริกพ่อ
หลายอยู่
เอ้ย
กุ้งเนาะค่ะพ่อกุ้งขายโลจั่งใดน้อพริกงามๆ
น้ำบ้านก็หลายหินลาดก็หลายใส่หลาย
ตะแกมันให้มาวาน 130
อ๋อโลละ130
แต่ว่าเขาไปขาย เขาไปฮอดตลาดเดียวเขาซื้อกลับมาเขาว่า210
อืมเพื่อไผสนใจ
อ๋อ อ๋อเขามารับที่สวนนี่130
ครับตะแก
อ๋อ
มันราคามันวันต่อวันนะ
อ๋อราคาวันต่อวัน
อืมวันต่อวันเนาะ
ปลอดสารพิษ
มันคืออันก็อาจจะขึ้นกว่านี้
ค่ะ
ก็ ปีนี้ก็คงจะได้
โอ้ย
ได้
เงินเพิ่มขึ้นเนาะ
ให้วิทย์หนี้วิทย์สินกัน
ค่ะ <laughs> ค่ะมื้อนี้ก็ได้ขอบคุณพ่อกุ้งเนาะค่ะมาสวนพ่อกุ้งค่ะขอบคุณ
รวยที่บาทนี่
ครับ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 สวัสดี
ค่ะพ่อกุ้งค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับครับ